ฉันรู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆแล้ว ตรวจสอบแผนที่สักครั้งดีกว่า โอ้ฉันมาถึงแล้วจริงๆ โอ้ นั่นใครเพื่อนบ้านของฉันหวัดดี ฉันชื่ออีนิดนะ มือเหรอ ไม่มีตัวด้วย อย่าเพิ่งตกใจ เขาคือติง สมาชิกในครอบครัวของฉัน เราคือเพื่อนบ้านของพวกเธอ สวัสดีทุกคน ฉันชื่อเวนส์เดย์ นี่คือบ้านใหม่ของฉัน ถ้าอย่างนั้นบ้านหลังนี้ก็เป็นของฉัน ฉันฉลาดที่สุดเลย ฉันก็มีป้ายเหมือนกัน สวัสดีทุกคน โอ้ฉันนึกอะไรดีๆออกแล้ว รอสักครู่นะ จะวิ่งไปทางไหนเนี่ย ทางนั้นนี่นะ นี่มันหมายความว่ายังไงอะ ฉันเอานูเทลล่าขวดใหญ่มา มันมีน้ำหนักต้อง1 ตันแน่อุ๊ย ทีนี้ก็จะมาทาสีบ้านด้วยนูเทลล่ากันเถอะ มันต้องสนุกแน่ เทนูเทลล่า จากนั้นก็ใช้ลูกกลิ้ง จุ่มลงไปในนูเทลล่า โอ้สีสวยจังเลย และมันก็อร่อยด้วยอะ อดใจไม่ไหวจริงๆ อร่อยจังเลย ฉันชอบมันมากๆอีนิดก็คืออีนิด ขอโทษนะ ฉันเผลอไปหน่อยอะ มาเริ่มทาสีบ้านกันเถอะ ว้าวออกมาน่ารักจังเลย ฉันชอบมันมากๆ ช่างเถอะ ทาสีให้ทั่วดีกว่า สวยจังเลย และฉันมีไอเดียใหม่ ฉันต้องการห่วงยางและก็โฟมยาวๆ สุดยอด ตอนนี้ฉันจะทำหลังคาสีรุ้งที่สดใส ดูสิ ดีจังเลย และสวมห่วงยางมาที่ปล่องไฟ ฉันชอบมันมากๆเลย ต้องคิดอะไรสักอย่างกับด้านล่าง โอ้ ฉันมีไอเดียแล้วด้วย ฉันต้องการหมากฝรั่งเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว ทีนี้ก็เป่าลูกโป่ง ไม่ต้องใหญ่มาก แต่ว่ามันได้ผล ติดลูกโป่งไว้รอบๆหน้าต่าง ฉันต้องการลูกโป่งอีก นี่มันเจ๋งมากเลย และนี่คือกรอบของหน้าต่าง และมันวิเศษมาก โอ้หลอดป๊อป สามารถบิดเป็นรูปทรงแบบไหนก็ได้ และฉันทำเป็นหัวใจ ออกมาน่ารักจริงๆ ต่อไปเราต้องการสาดน้ำ มันต้องเต็มไปด้วยลูกกวาดสกิทเทิลส์ และฉันก็มีเยอะมาก เทใส่สระ แล้วก็มาลองสักหน่อย มันอร่อยมากเลย และต่อไปเราก็ต้องมีต้นไม้สายไหมที่สนามหญ้ามันนุ่มฟูมาก โว้วนี่คืออะไรเนี่ย มันคือพลุขนาดใหญ่ แทนแทน ตอนนี้มันเป็นลายจุดแล้ว กลับมาที่ขนมกัน ฉันอยากให้ฝนตกเป็นสกิทเทิลส์จัง เอเน็ตเธอตกแต่งบ้านได้ดีมากเลย ดูสวยแล้วก็สดใส ฉันชอบดูคำแนะนำและฉันก็รักเวนส์เดย์ด้วย แต่ว่าเรามาทำงานกัน ฉันชอบสีเหลือง ฉันเลยจะทาสีบ้านเป็นสีเหลือง
Nice.
สุดยอด
Yahoo!
ตอนนี้บ้านกลายเป็นสีเหลืองแล้ว
Nice.
ถอดถุงมือออก ตอนนี้ฉันจะโทรหาเพื่อนบ้านของฉันคนหนึ่ง หวัดดีแดนนี่ เร็วเข้า ปล่อยเลโก้ของฉันมาเลย
Come on!
สุดยอด ขอบคุณนะพวก ดีจัง เฮ้อโอ้ พวก นายลืมหมวกนะ ช่างเถอะ ฉันจะเก็บมันไว้เอง มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ มาเริ่มต่อเลโก้กันเถอะ แต่ฉันไม่สามารถจัดการงานนี้ได้ถ้าไม่มีเควินนะ โอ้ เขามาแล้ว หวัดดีเควิน ง่ายไหมตีมือกันหน่อย โอ้ เลโก้เหรอใหญ่มากเลย เจ๋งมาต่อกันเถอะ นายทำได้ยังไงอะสุดยอด เพื่อนฉันเจ๋งที่สุดเลย มาทำกันต่อเถอะ
Cool.
เจ๋งมากไมค์ นายมีไอเดียที่ดีจริงๆ
Yahoo!
เราทำได้แล้ว ใช่ แต่ฉันคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีนาย ขอบคุณที่ช่วยนะเควิน เดี๋ยว ไม่ เธอเป็นที่รักของฉันนะ เขาต้องโดนจัดการ นายซวยแล้ว ออกไป ออกไปนะเควิน ไม่หยุดนะ ใจเย็นๆ เธอปกป้องฉันน่ะน่ารักจังเลย โอ้ ไอเดีย ฉันจะใช้หมวกนิรภัยมาตกแต่งหลังคา โอ้ เดี๋ยว นี่มันกลายเป็นทางเดินที่สมบูรณ์แบบ แล้วฉันมีอะไรอีกนะ เมล็ดพืช ฉันจะปลูกดอกไม้ที่หน้าบ้าน
Nice.
มารดน้ำต้นไม้กัน เยี่ยม ดอกไม้เติบโตสวยงาม ฉันจะให้เวนส์เดย์ดอกหนึ่ง อะไร ฉันเกลียดดอกไม้สด แต่ฉันชอบดอกไม้แห้งมากกว่า ขอบคุณไมค์ นายเป็นอะไร อีนิด ช่วยฉันจัดการไม้หน่อยสิ แน่นอน เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเดี๋ยวนี้เพื่อนรัก ไมค์ตามฉันมา เร็วเข้า ไมค์ ดูฉันสิ เยี่ยมมาก ทีนี้ฉันจะได้เริ่มทำงาน ฉันต้องจุดไฟเผาบ้าน ด้วยเครื่องพ่นไฟ เธอเท่มาก
Cool.
ดูเหมือนว่าบ้านจะกลายเป็นสีดำแล้วสีโปรดของฉัน นี่คือส่วนที่สนุกที่สุด ติง นายต้องช่วยฉัน ไปได้แล้ว ฉันชอบกำไลนี้ แต่ว่าต้องเอาเดือยเหล็กออกมา แล้วก็ติดกับหลังคา
Awesome!
แต่มันเล็กมากเลยนะ อีนิด เป็นประเด็นที่ดี แต่เรื่องนี้สามารถแก้ไขได้ง่ายๆ แค่คาถาเดียว เยี่ยม หนามก็โตขึ้นเป็นร้อยเท่า ไม่เล็กแล้วใช่ไหม น่าทึ่งไปเลยอะ ทีนี้ก็ติดใบพัดรูปกา เยี่ยม ใช้ลายฉลุรูปค้างคาวแล้วก็สเปรย์สีขาว ทาบลงไปแล้วก็พ่นสี จากนั้นจะมีค้างคาวอยู่เต็มบ้าน พรมสีแดงหน้าบ้านเรียบร้อย เวนส์เดย์ทำได้ดีมาก แต่ว่าเราต้องตกแต่งข้างในบ้านด้วย ในนี้เจ๋งจัง ฉันจะเริ่มจากพรมด้วย Pop It ฉันจะวางมันที่พื้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือพรมป้องกันความเครียด ฉันสามารถนอนแบบนี้ได้ตลอดไปเลยอะ และต่อไปเอาของเล่นที่ฉันชอบออกมากันเถอะ ดูนี่สิ มันคือกำไลพิเศษเหมือนงูเลย
Yes.
เดี๋ยว ฉันสามารถติดไว้ที่เพดานกันได้ มันจะเด้งดึงเด้งดึง ฉันสามารถเล่นกับมันได้ตลอดเวลาถ้าเป็นแบบนี้ เจ๋งอะ และมันยิ่งเจ๋งกว่าพรม Pop It อีกนะ ทีนี้เรามาตกแต่งต่อกัน
Oh.
โอ้ ดอกไม้ กลิ่นหอมอะ และนี่ไงของตกแต่งที่ฉันต้องการ เอามาติดกับผนัง ดูนี่สิหัวใจน่ารักมาก ฉันต้องการอะไรอีกนะ อ๋อใช่แล้ว ฉันวางของ ฉันต้องการชั้นวางของสำหรับเครื่องสำอาง ฉันชอบแต่งหน้าแบบสดใส ดูนี่สิมีตั้งหลายสี มาแต่งหน้าเพิ่มกันดีกว่า แล้วฉันก็สวยขึ้นอีกหลายเท่า วางทุกอย่างเข้าที่ มีของประดับด้วย โอ้แว่นตาที่ฉันชอบ มีตั้งหลายอันแน่ โอ้พวกเธอ ฉันมีหมากฝรั่งด้วย
Yes.
ต้องลองสักหน่อย ฉันชอบเป่าลูกโป่ง มันได้ผล ในบ้านของฉันพร้อมแล้ว ได้เวลาตกแต่งภายในบ้านแล้ว ฉันทำพรมจิ๊กซอว์ปริศนาขนาดใหญ่มันนุ่มมาก ทีนี้ก็มาติดหญ้าเทียมที่ผนังกันเถอะ ต่อไปเพิ่มไฟนีออน มันสวยมากเลย ดีจัง ต่อไป เอาเลโก้มา มันจะเป็นชั้นวางเจ๋งๆ มาวางของที่ฉันชอบกันเถอะ สุดยอด
Okay.
ทีนี้ก็มาวาดหน้ากระถางต้นไม้กัน มันน่ารักยิ่งกว่าเดิมซะอีกอะตลกจังเลย มันทำให้ฉันมีความสุขเสมอ จัดชั้นวางในมุมนี้ จัดวางสิ่งของต่างๆเพื่อการศึกษา และฉันจะมีลูกโลกอยู่ชั้นบน มันคือวิชาโปรดของฉัน วิเศษ อะไรอยู่ในกระเป๋าของฉันนะ ถุงเท้ามากมาย ฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไงกับพวกมัน ดูนี่สิ ฉันเอาถุงเท้ามาทำพรม โอ้ รูปถ่ายของ Wednesday สุดที่รัก แขวนไว้ที่ผนังกันเถอะ ฉันรวบรวมรูปถ่ายของเธอไว้ทั้งหมดเลย เธอสวยมาก ฉันรักเธอ นั่นอะไรอะ หน้าไข่ขยง ฉันนึกออกแล้ว รุกคาด
Yes!
ติง ยอมแพ้ไม่เป็นเลยจริงๆนะ แต่ว่านี่จะเป็นพรมที่ดีสำหรับบ้านของฉัน เรียบร้อย ต่อไปฉันต้องการหนังสือเวทมนต์ แค่คาถาเดียว ที่ทรงพลังที่สุด เยี่ยมมาก ตอนนี้ฉันมีเมฆพายุจริงๆอยู่ใต้เพดานของฉัน โอ้ มันคือใยแมงมุม ฉันชอบมัน ติดไว้ที่ผนังกันเถอะ หีบสมบัติของฉันจะอยู่ที่นี่ ในนี้มีแมงมุมอาศัยอยู่ หวังว่าพวกมันจะชอบบ้านนี้ เอาป้ายไฟนีออนรูปค้างคาวมา
Awesome!
เยี่ยม ติดชั้นวางเข้ากับผนัง โอ้สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของฉัน แมงป่อง มันสวยและอันตราย และสิ่งต่างๆมากมาย น้ำยาวิเศษ สมบูรณ์แบบ วางหนังสือไว้บนโต๊ะโครงกระดูก ต่อไปเราจะทำภาพศิลปะกัน ใช้กาวและผ้าใบสีดำ จากนั้นเอาตะปูมา เราจะเขียนเป็นชื่อของฉัน และก็นี่ไง
Nice.
เรามีตัวอักษรสวยๆ แขวนไว้บนผนังบ้านของฉันมันสุดยอดมาก เวนสเดย์เป็นยังไงบ้างหวัดดีฉันเอาของขวัญมาให้นะ มันคือพืชที่อันตรายที่สุดในโลก ไมค์ฉันไม่ต้องการของขวัญจากนาย ฉันพยายามหนักมาก ไมค์ ฉันจะเก็บมันไว้ตรงนี้ก็ได้ เย้ ฉันยังมีโอกาส ถึงเวลาต้องกินอะไรสักหน่อยแล้ว พิซซ่าแสนอร่อย กลิ่นหอมๆมาจากไหน เวนสเดย์มาหาฉันสิ มากินพิซซ่าด้วยกันนะ ขอบคุณที่เชิญนะไมค์ โอ้ มือฉันสัมผัสเธอ ขอบคุณไมค์ นี่คือพิซซ่าที่ฉันชอบ อร่อยมาก ฉันก็อยากกินพิซซ่าเหมือนกัน นี่คือชิ้นของฉัน ดูน่ากินจัง แล้วก็อร่อยมากๆเลย ขอบคุณที่แบ่งกันนะเพื่อน สวัสดีทุกคนนี่คือ Challenge Pancake วันนี้อินิดและเวนสเดย์ต้องเข้าร่วมการแข่งขันครั้งใหม่ ใครจะวาดได้ดีที่สุด และครูจะให้รางวัลกับคนนั้น ไปกันเลย ต้องสนุกมากแน่นอน สาวๆทุกคนจะพยายามเพื่อรางวัลที่ได้ มี Pop It ตุ๊กตาบาร์บี้และของขวัญอื่นๆ มีเงื่อนไขเดียวเท่านั้น ต้องวาดแพนเค้กให้ดีกว่าเพื่อน ลุยเลยสาวๆ และในตอนสุดท้ายครูจะประเมินผลงานเลือกผู้ชนะและมอบรางวัลให้กับคนนั้น ตั้งใจเข้านะทุกคนขอให้โชคดี สวัสดีทุกคนมารู้จักกับชาลี และเขากำลังมองหาเจ้าของคนใหม่ ใครวาดได้ดีสุดก็รับไปเลยอ๋อน่ารักจัง ทุกคนพร้อมไหมงั้นก็มาจับเวลา เยี่ยมมาก อีนิดมัวแต่เพ้อฝันจนลืมไปว่าต้องวาดรูป ยิ่งทำให้ฉันชนะได้ง่ายขึ้น ขั้นแรกฉันจะวาดโครงสีดำ แบบนี้แหละ เรียบร้อย และจากนั้นก็ระบายสีสุนัขด้วยแป้งสีขาว และก็เพิ่มเขี้ยวที่แหลมคม และรอยยิ้มของนักล่า เพราะฉันชอบสุนัขล่าเนื้อ โอ้ใช่หมาของฉันต้องกลายเป็นที่หวาดกลัวของเพื่อนบ้าน และเมื่อฉันเป็นเจ้าของมัน โอ้โมคิดอะไรอยู่เนี่ย นี่อินิดเป็นยังไงบ้าง อะไรเหรอ เออใช่จริงด้วยต้องวาดรูป ดีที่สุดเริ่มจากสีดำ ฉันจะวาดหน้าตาน่ารักน่ารักมีดวงตา รอยยิ้มที่ใจดี และก็อุ้งเท้า ฮะ หวังว่าครูจะชอบหมาของฉันนะ เพราะมันร่าเริงและก็มีความสุขเหมือนกับฉันเลย เอาล่ะ โอ้
Be careful.
ทำให้เสร็จหมดเวลาแล้ว ได้ค่ะ แพนเค้กของฉันพร้อมแล้ว ฮะ ยังไงแทน โอ้ทำได้ดีมากอีนิด แล้วของเวนส์เดย์ล่ะ ไหนดูซิ นั่งก่อนดีกว่านะคะ จะได้ไม่ล้มเพราะความตกใจเมื่อได้เห็นชาลีของฉัน มันจะกลายเป็นตำนานที่น่ากลัวที่สุดของเมืองเรา แม่เจ้าน่ากลัวจังเลย ครูจะไม่ยอมให้มันเห็นสิ่งนั้น น่าเสียดายจัง ขอโทษนะจ๊ะแต่รอบนี้อีนิดเป็นผู้ชนะ อ๋อดีใจจังเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะชาลี ฉันชื่ออีนิด มาเป็นเพื่อนกันเถอะ น่ารัก ใช่แล้วขนนุ่มมากๆ เด็กดีจังเลย ขอเกาหลังหูหน่อยนะ ใช่แล้วมาร็อกกันเลย โอ้เกือบลืมเรื่อง challenge ไป ใครชอบร้องเพลงและเล่นกีตาร์บ้าง ครูมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วย โอ้เจ๋งมาก ใช่ มาสู้เพื่อรางวัลนี้กันเถอะ ขั้นแรกฉันจะวาดไมโครโฟน นี่ไง จากนั้นค่อยๆวาดส่วนอื่น ความหลงใหลของฉันก็คือกีตาร์ ฉันอยากได้รางวัลนี้จริงๆนะ เพื่อจะได้แสดงในคอนเสิร์ตของโรงเรียน คอจะเป็นสีเหลือง และตัวกีตาร์จะเป็นสีดำ ไมค์ของฉันมีสีขาว เพื่อดึงดูดความสนใจ ฉันนี่เก่งจริงๆ กีตาร์พร้อมแล้ว เย้ อ๋อเจ๋งจัง แพนเค้กสุกแล้วแค่ต้องกลับด้าน เท่านี้ก็เสร็จแล้วล่ะ โอ้น่าเสียดายเราหมดเวลาแล้ว เวนส์เดย์เธอพร้อมไหม เป็นไงคะงานของเรา โอ้สาวๆพวกเธอเก่งมากๆเลยครูเห็นถึงความตั้งใจของพวกเธอเพราะงั้นทั้งคู่ได้รางวัลไป เวนส์เดย์ได้กีตาร์อินได้ไมโครโฟน ขอบคุณมากค่ะ ใช่ใช่ใช่ มาแสดงคู่กันไหมล่ะ เป็นความคิดที่ดีมาก มาตั้งวงกันเถอะ เยี่ยมมากเราจะสร้างความฮือฮาในคอนเสิร์ตของโรงเรียน ใช่แล้วมาปาร์ตี้กันเลยทุกคนมาเต้นกัน และนี่คือรางวัลใหม่ของพวกเธอใครวาดได้ดีที่สุดก็รับบาร์บี้รถยนต์และบ้านหลังใหญ่ อ๋อนี่คือสิ่งที่ฉันใฝ่ฝันมาตลอดแต่ฉันไม่อะ เริ่มได้เธอมีเวลา3 นาที ฉันจะไม่วาดบาร์บี้อ่านหนังสือเวทมนต์ดีกว่า เวนส์เดย์โอเคก็ตามใจ งั้นรางวัลจะเป็นของฉันก่อนอื่นฉันจะวาดบาร์บี้ เธอเป็นคนสวย มีผมยาวสลวยและก็ใส่ชุดสีแดง อ๋อ ใช่น่ารักจัง และชุดก็สดใสด้วย เรียบร้อย หวัดดีติงแกต้องการอะไรอ่ะอย่ามาพูดเลย ถ้าอยากได้ก็ไปวาดเองฉันยุ่งอยู่ อย่ามารบกวน ฉันเจอสูตรน้ำยาแล้ว ส่วนผสมไม่ธรรมดาแต่ว่าเรามีหางมังกรไหมนะ หมดเวลาแล้วใครก่อน มาเริ่มที่ฉันค่ะ ดูสิคะ มาดูมาดู ฮะบาร์บี้ของฉันเป็นไงคะ นั่นมันแค่2 คะแนนได้ยังไงกัน ก็มันออกมาไม่ดีนี่เวนส์เดย์เธอเป็นคนต่อไป ไม่อยากจะเชื่อเลยบาร์บี้แบบนี้ดีกว่าเยอะผู้ชนะก็คือเวนส์เดย์ อะไรแต่ฉันไม่ได้วาดอะไรเลยนะคะ ติงเป็นคนทำดูเหมือนมันจะชอบบาร์บี้มากๆและอยากเลี้ยงน้ำชาเธอด้วย แกคือสุภาพบุรุษตัวจริง วิเศษไปเลย น่ารักมาก สาวๆ พร้อมกันไหมเรามีแบบทดสอบใหม่ใครวาด Pop It ได้ดีที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ ฉันรัก Pop It เพราะว่ามันมีสีรุ้งและก็สวยมากๆฉันมีไอเดียดีๆแล้วในการวาด Pop It เจ๋งๆขั้นแรกก็สร้างรูปหัวใจและก็แบ่งออกเป็นส่วนๆแบบนี้ จากนั้นใช้แป้งหลากสีระบายในหัวใจเป็นสีของสายรุ้ง7 สีเลยนะมีสีแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินครามแล้วก็สีม่วงด้วย ครบแล้ว ทีนี้ก็เพิ่มลูกกวาดสุดโปรดของฉัน Skittles มันทั้งกลมและก็หนา และเพิ่มมิติให้กับ Pop It ของเรา เฮ้เจ๋ง โอ้เย่นี่คือคาถาที่ฉันต้องการถึงเวลาลองทำ Pop It แล้ว แป้ง จงลอย ทีนี้เราจะวาด และก็ชนะ วาดหัวใจก่อน แบ่งเป็นช่องๆเหมือนกัน และแน่นอน ต้องมีรูวงกลม และจากนั้นค่อยถมสีทับ สีชมพู สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง ฉันคืออัจฉริยะ และก็มีสีส้มด้วย สดใสมาก สุดท้ายสีแดง ครูต้องชอบแน่ๆ เอาล่ะสาวๆหยุดมือ หมดเวลาแล้วล่ะ ไหนดูสิ สักครู่นะคะ แป๊บหนึ่ง ทำยังไงดีอะ มันพังหมดเลย นี่ค่ะ ก็เสียใจด้วยนะเวนส์เดย์ล่ะ ไหนดูสิ รอสักครู่ค่ะทุกอย่างจะพร้อมแล้ว นี่ค่ะครู บราโวเวนส์เดย์งานของเธอน่าทึ่งมาก เธอได้รับรางวัลไปยินดีด้วย ขอบคุณค่ะ ดีใจจัง ติงต้องการอะไรอ่ะ ก็ได้ เอาไปเล่นสิ ให้ฉันเล่นด้วยได้ไหม ครั้งหน้าแล้วกัน